เอาละครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในรายการชีวประวัติจากตัวการ์ตูนและอนิเมะ วันนี้นั้นเราจะมาทำชีวประวัติของธอร์เทพเจ้าสายฟ้าจากเรื่อง มหาศึกคนชนเทพกันนะครับ ธอร์เทพเจ้าสายฟ้านั้นเป็นเทพเจ้าแห่งเอสการ์ดนะครับ เขานั้นมีอายุมากกว่า 1 ล้านปีนะครับ เทพผู้มีความสามารถและพละกำลังในการต่อสู้ ผู้สูงส่งนะครับ ธอร์นั้นเป็นคนเดียวที่สามารถ ใช้ค้อนนั้นกำราบและสังหารเหล่าคนยักษ์ครั้งเมื่อที่พวกมันนั้นบุกมายังแอสการ์ดได้นะครับ ธอร์นั้นได้ลง ประลองการ ต่อสู้นะครับในศึกแร็กนาร็อกหรือศึกที่คนกับเทพเจ้าต้องสู้กันนะครับ โดยคู่ต่อสู้ของเขานั้นก็คือลิปโป้นะครับ ลิปโป้ชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดินจีนนะครับ การปะทะกันของระหว่าง อาวุธเทพทั้งสองของธอร์นั้นก็คือค้อน โยเนียนะครับ แล้วก็ อาวุธของลิปโป้ก็คือทวนหรือเงา หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ <laughs> การต่อสู้ของธอร์แล้วก็ลิปโป้เนี่ยเป็นไปอย่างดุเดือดนะครับ ก็ ผลัดกันได้แผล 2-3 แผลกันนะครับ จนธอร์นั้นได้เอาจริงนะครับ ธอร์นั้นได้ ทำลายถุงมือของตัวเองนะครับ แล้วก็ใช้ ไม่เชิงว่าทำลายถุงมือของตัวเอง แต่ก็ อาจจะแบบออมมือนะครับ ก็คือแบบ ยอมให้ ลิปโป้นั้นทำลายถุงมือของตนเองนะครับ เมื่อ ธอร์นั้นได้ใช้มือ นั้นสัมผัสกับค้อนโยเนียนะครับ ก็จะทำให้ค้อนโยเนียเนี่ย เหมือนกับเรามีชีวิตนะครับ ก็คือค้อนเนี่ยมันก็จะเริ่มเดือดดาลนะครับทำให้ค้อนเนี่ยเริ่มสามารถแบบ ปล่อยพลังงานที่แท้จริงของมันออกมาได้นะครับ การที่ธอร์นั้นเริ่มเอาจริงนั้นก็ได้ฟาดไม้ตายใส่กันกับ ลิปโป้นะครับ ก็ผลก็คือสามารถเอาชนะลิปโป้ได้นะครับ ไม่ค่อยยากเย็นเท่าไหร่นะครับ แต่ได้ที่ เป็นแผลที่กลางหน้าอกมานะครับ จากนั้นธอร์นั้นก็ ยังเป็นเทพที่ยังเฝ้ามองการประลองในศึกแร็กนาร็อกอยู่นะ ห่างๆนะครับ ความสามารถและก็อาวุธของธอร์นะครับ ธอร์นั้นก็จะมีค้อนสายฟ้าศึกโยเนียนะครับ เป็นศาสตราเทพนะครับ ค้อนหินที่มีสีเทาขนาดใหญ่นะครับ มีหัวเป็นฐานสี่เหลี่ยมพร้อมกับด้ามจับ ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ยืดออกมา ซึ่ง มันเนี่ยจะเป็น ค้อนที่มีขนาดรวมๆราวๆ 2-3 เมตรเลยนะครับ ค้อนนั้นสามารถบินกลับไปเองมาหาเจ้าของได้นะครับ และก็สามารถปลดปล่อยพลังงานสายฟ้าฟาดออกมาอย่างรุนแรงได้นะครับ ซึ่งการฟาดครั้งเดียวของธอร์นั้นสามารถฆ่ายักษ์หลายตัวได้ในรวดเดียวนะครับ ซึ่งความสามารถหรือกระบวนท่าของ ค้อนก็จะมีค้อนศึกอสนีบาตนะครับ เป็นการปลดปล่อยสายฟ้าฟาดนะครับ ออกมาทั่วค้อน แล้วก็ก่อเกิดเป็นสายฟ้าขนาดใหญ่ ที่กว้าง 3-4 เมตรนะครับ ใช้ฟาดทำลายเป้าหมายนะครับ แล้วก็จะมีคลื่นพลังสายฟ้ากระจายออกมาด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ตายคือไกรอสนะครับ เป็นการสะสมแรงเหวี่ยงของค้อนนะครับ คือมันจะมี step 1 step 2ก็คือ ขั้นแรกก็คือ ไกรอสเนี่ยจะคือเป็นการปาค้อนที่ เป็นค้อนโยเนียเนี่ยบินออกไปก่อนนะครับ ต่อให้ศัตรูนั้นหลบ การ บินของหรือการปาของ ธอร์ได้รอบแรกนะครับ ค้อนก็จะบินกลับมานะครับทำให้ศัตรูเนี่ยอาจโดนโจมตีด้านหลังได้นะครับ ซึ่งในการรับ การบินหรือรับแบบเพิ่งปาออกไปแล้วก็รับมาเนี่ยจะสามารถเป็นการสะสมพลังงานของค้อนโยเนียนะครับ ใช้ฟาด แล้วก็ เมื่อรับเสร็จ คือปาออกไปแล้วก็ รอค้อนนะบินกลับมาแล้วก็รับอีกครั้ง จากนั้นก็จะใช้ฟาด เป็นพลังงานสายฟ้าที่รุนแรงกว่าเดิมนะครับ ว่ากันว่าไม้ตายของธอร์ในท่านี้นั้นสามารถฆ่าจอมมันแกน งูยักษ์ที่มีขนาดใหญ่สามารถล้อมโลกได้ ทำให้ลิปโป้ที่โดนท่านี้เข้าไปนั้นถึงกับพ่ายแพ้ในที่สุดนะครับ